ดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสาวบ้านนา
เป็นจังไดดีขึ้นแล้วบ่จ้า
ค่ะฝนตกอยู่บ่ทางพุ่นน่ะ
บ่ตก
ฝนตกบ่
บ่จ้า
แล้ว อ๋อ แต่ว่าเกี่ยวเข้ากันแล้วแม่นบ่
แม่นจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วจ้า
อ๋อ
เป็นจังไดอาการดีขึ้นแล้วเนาะบ่สบายอ่ะ
เจ็บคอแล้วเว้าบ่ออกอันนี้เว้าได้แล้ว
อืม โอ้ค่ะเดี๋ยวนี้ไข้มันระบาดเนาะไข้หวัดแม่จ้า
ฝนมันตกแห้งหลายทางนี้ทางกรุงเทพเนี่ยตกกระหน่ำสามสี่มื้อซ้อนแต่ตกแห้งโพด
โอ้ฝนตกติจ้า
ฝนตก
อืม ก็ยังว่า
ตกหลายเลยเป็นหวัดเป็นไอ
อันว่าอยู่ คิดนำอยู่เอ้าแม่เป็นจังไดแน่เนาะนะก็เลยเห็นมื้อนี้ปล่อยเลขมาก็เลยทักมาหาจ้า
เลยแหละไข้ได้แหละไข้แหละ
จ้า จ้าเอาสู่ต่อเฮาสู่ต่องวดวันที่16แม่
จ้า เนาะ
จ้า
สู่ต่อสู่ต่อ
จ้า
ด้วย
จ้า
หา เอาเลยบ่อัดแล้วบ่
จ้า
เนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ FC เอ้ย
จ้า
เอาบน
จ้าบนเนาะ
บนวิ่ง 5 กับ 6
บนวิ่ง5กับ6จ้า
จับคู่บน
ค่ะ
16
16
26
26
32
32
2
32แล้วก็หยังก็แม่42
42ค่ะ
จ้า
40
40
41
41
ค่ะ 50
50
52
52
ค่ะ บัตรที่นี่3ตัว
จ้า
826
826
624
624
ค่ะ 540
540
ค่ะ 850
850
852
852
ค่ะที่นี่ลักร้อยเด้อคันเพิ่นพาสิเพิ่นสิจับเองกันมีลักร้อยก็4
จ้า
5 6 8
4568
คันเพิ่นมักเพิ่นก็มาจับได้ที่กับ2ตัวที่แม่ให้ไป
จ้าแม่
แต่ที่นี่เน้น
จ้า
วิ่งนี่5กับ6นี่มันมาซ้ำกันเลย
จ้า
2ตัว
สู
จ้า
สี
จ้าสูสีเลย
จ้า
อัน เลข2ตัวบัดนี้แม่เน้น26
26
40
40
42
42 3
52
52จ้า อันนี้สำหรับข้างบนเนาะ
มัน ค่ะค่ะบนเป็นบน
จ้า
ค่ะ ต่อไปเป็นล่าง
เลขล่างจ้า
ค่ะ ล่างนี่วิ่ง สอง
วิ่งสอง
ลองสี่กับแปด
รองสี่กับแปด
ค่ะสองนี่รูดได้เด้อสองน่ะรูดได้มันอยู่หลักสิบ
ค่ะ เน้นคือสองคักๆสามารถรูดได้อยู่หลักสิบ
ค่ะค่ะ อันเน้น เน้นสองเนาะ
จ้า
มาที่นี่จับคู่
ค่ะ
สองตัว20
20
25
25
26
26
40
40
45
45
46
46
ค่ะ80
80
85
85
86
86จ้า
ที่แม่เน้นนี่แม่ก็เน้นเลย2 20 25 26
คือเน้นไปที่เลขหลักสองเนาะ
เน้นหลักสอง
20 25 26จ้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสายวิ่งนี่คันมักรูดก็คือวิ่งรูดสองเนาะเน้นไปที่สองข้างล่าง
ค่ะลองไว้แน่4กับ8
แต่ว่าเน้นก็คือหลักสิบ
มันออกตัวล่างค่ะ
จ้าแต่ว่าเลขก็ชนกันกับเทิงๆนี่แหละเนาะแม่ชนกับข้างบน
ค่ะ ชนกัน มันลักษณะคือกันทั้งบนทั้งเทิงแต่ว่าแม่แยก
จ้า จ้า อ๋อค่ะเพราะว่าเห็นอยู่นี่ก็มี25คือกัน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
25 40ไปจังซั่น
25 ค่ะ มันทำแยก
จ้า
ไม่แยกจ้ะ
เลขก็งามอยู่แต่ว่าติดศูนย์นี่ดังคู่งวด
ก็
จ้า
ดังอยู่แล้ว
ดังอีกแล้ว <laughs> งวดนี้มันสิบ่ดังอีกซะบ่ติดศูนย์นี่
เอ้ย คือสิบ่การให้ดังคือสิบ่แห้งกว่าเทื่อก่อนละมั้งนี่เนาะ
โอ้ยงวดก่อนซื้อ
แต่ว่าเทื่อก่อนมันดังแห้งหลาย
แม่นจ้าซื้อหยังก็บ่ได้แม่เอ้ยตัวนั้นก็ว่าบ่ได้ตัวนี้ก็ว่าบ่ได้ติดศูนย์
นะ
จ้า
กูบอกให้ซื้อแล้วเนาะ
แม่นอยู่ค่ะจังใดเนาะแต่ว่าก็ให้เบิ่งตัวเลขวิ่งเนาะถ้าแม่นว่าผู้ใดมัก
ค่ะค่ะ
สายวิ่งก็
ถ้าเพิ่นมัก ค่ะสักมักสายวิ่งเพิ่นก็วิ่งเอา
จ้าวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวิ่งมันใส่ทุนหลายในจักหน่อยจักสิสู้เขาได้บ่
ค่ะ
จ้า เฮาสิมีโค้งสุดท้ายบ่แม่
ค่ะ แม่ว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายคันมีแม่สิโทรไปหาเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเน้นให้มันหน่อยโตให้นะ
จ้าก็สิจอบเบิ่งก่อน
โค้งสุดท้าย
จ้า
ค่ะ
จั่งใดก็ได้เนาะ
เดี๋ยวสิโทรไปหารอบค่ะ
ค่ะค่ะเอากะซั่นก็เบอร์โทรกับปักคือเก่าล่ะผู้ใดสะดวกก็โทรหาแม่ก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้าเอาคุณแม่หายไวๆเด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้ารักษาสุขภาพจ้าช่วงนี้เป็นไข้เป็นหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงทั้งฝนตก
จ้า
จ้า
มีคนบ่สำบาย
พัก จ้าพักผ่อนหลายๆน้ำจ้าจ้าแม่หวัดดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะลูก